เทศบาลเมืองแม่เหียะก็มีกิจกรรมนะครับ สำหรับกิจกรรมดีๆ สำหรับคนฮักเรื่องของจักรยานครับ วันตี้ 21 วันติ๊ดตี้ 21 นะครับ เวลาประมาณนะครับ 6 โมงเกิ่งเป๋นต้นไป ตี้อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ เฮาก็จะมีกิจกรรมนะครับ ซึ่งเทศบาลเมืองแม่เหียะร่วมกับอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ร่วมกับนะครับ ในส่วนของชมรมดอยคำ ดอยกอม ดอยปง แล้วก็ชมรมรถถีบของเมืองแม่เหียะนะครับ แล้วก็ชมรมรถถีบของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกั๋นนะครับ จัดก๋านแข่งขันนะครับ ปั่น 3 ดอยผ่อกอยธรรมชาตินะครับ สำหรับปั่นท่องเที่ยวนะครับ เฮาก็ได้มอบนะครับ มีเสื้อแจกหื้อกับปี้น้องนะครับ ตี้มาร่วมปั่นนะครับ แบบท่องเที่ยวบ่มีค่าใช้จ่าย สำหรับก๋านปั่นนะครับ โดยนะครับ พิชิต 3 ดอยมีถ้วยรางวัลนะครับ รางวัลตี้ 1 ถึงวันตี้ 5 ค่าสมัคร 99 บาท ดังนั้นก็เจิญนะครับ ปี้น้องประชาชนนะครับ ในจังหวัดเจียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ตี้ชมรมจักรยานหรือนะครับ คนตี้ชอบนะครับ ธรรมชาตินะครับ อยากจะมาแอ่ว มาปั่นในพื้นที่นะครับ ตี้บอกว่าสวนอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ตี้งดงามนะครับ ช่วงบ่าเจ๊าประมาณ 6 โมงเกิ่งนะครับ เฮาจะหื้อปาแอ่วในสวนก่อน สวนดอกไม้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ วัตถุประสงค์ในก๋านจัดงานก็เพื่อเป๋นก๋านเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวาระนะครับ วโรกาส 87 พรรษา ซึ่งเฮานะครับ คนไทยก็ได้น้อมนะครับ ได้นะครับ รำลึกนะครับ แล้วก็ได้นะครับ แสดงความจงรักภักดีกั๋น ดังนั้นก็ขอเจิญปี้น้องประชาชนนะครับ ผู้สนใจ๋นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ตี้เทศบาลเมืองแม่เหียะนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไป หรือว่านะครับ ถ้านะครับ อยากจะมาแล้วก็บ่ได้นะครับ มาสมัคร ก็เข้าไปสมัครหน้างานได้เลย ซึ่งเฮามีเจ้าหน้าที่นะครับ เตรียมฝ่ายลงทะเบียน แล้วก็เตรียมในก๋านสมัครตั้งแต่เจ๊านะครับ ในวันนั้น ช่วงเจ๊าก็นะครับ ต้องขอกราบเรียนครับว่าเฮาก็จะมีนะครับ น้ำดื่มนะครับ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋เลี้ยง แต่เข้าเส้นชัยก็จะมีก๋านนะครับ อาหารนะครับ เหมือนเดิมกู้อย่างครับ มีอาหารนะครับ ข้าวหม้อแก๋งหม้อนะครับ ตี้จะเลี้ยงกับปี้น้องประชาชน เพื่อหื้อมันมีความสนุกสนาน แล้วก็ได้มาแอ่วนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะ ได้ไปไหว้วัดนะครับ ได้ไปแอ่วธรรมชาติ อันนี้ก็คือเป๋นกิจกรรมดีๆ แหมกิจกรรมนึ่งนะครับ ซึ่งเฮาก็อยากจะเจิญปี้น้องประชาชนตี้ฮักสุขภาพมาร่วมกั๋นออกก๋ำลังก๋าย เพื่อถวายพระเจ้าแผ่นดินครับผม